เออ
เออ
สอบใส่ผ้าแยงอย่าคอยตั้งอย่าบ่ได้หา
เบิ่งไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือนของไผล่ะน่ะ
โอเคไหม
ของแม่อ้อนบ่
เลยโอ้ยมันไม่ว่าป้าออกเลย
โอ้
โอเคเรามาสบาย
อันนี้ปลาดุก นักน้ำ
ของโตบ่เปิดนี่เปิด
บ่นักน้ำปลาปลาตัวเดียว
ฮะของโตนะ
เก็บยังเอาเลย
ได้จักโลไหม
ป้ายเลยเด้อตรงนี้นี่ โอ้นักก็ป้ายเลย
บ่ได้นักดอกไม่สั่ง
โอ้ยปลาตัวบักใหญ่มันเนาะ
ป้ามันบื้น บื้นนะทาง
ป้ามึงยางมาจับนะ
เอาข่อยบ่ข่อยหลงเออหลง
เออกระสือกันละป้าไง
ป้ามันก็ให้ป้ามันก็ให้คือกัน
ข่อยโอ้กะจับเดี๋ยวออก
เออ ไส้เดือนไส้เดือน โอ้
แต่ว่าขี่รถไปแต่ว่าสิหอดหน้าแต่ว่าลงมวยลงมวยอยู่ในทางเว้ย บ่อันนี้อยู่ใน
ซื้อไส้เดือนนะครับช่วงนี้
ขี่แล้วมาจากทางไหนนะสาบ่ รถเขาแล่นจังซี่จังซี่อยู่เขาบ่เห็นบ่ป่าตัวนี้
ตอนนี้กิโลเท่าไหร่เหรอเพิ่นขายเพิ่นซื้อกิโลเท่าไหร่
กิโลเท่าไหร่อยู่นี่29เหรอ
29เนาะ
ไม่ดูนี่กันที่บาทแต่บ่พ่อคาเลย
ของขายต้น
ไม่อุ่น
ครับผู้ใดหาถึกหมองก็ได้นะครับ
ก็เรียนทางหน้าข่อยตัวใหญ่เลย
ตัวนี้บ่
แม่จำวนไปวนมาแล้วว่าได้เครื่องคุเอา
ไก่
ทางย่างสุดทางจากสวนหน้าพ่อบอกอ้ามพุ่นนี่สิกระเรียนแถวนั้นสิมีเด้อ
เออ
จะไปหาทางไหนล้วน
โอ้ยไปทางไหนกูก็ไปหน้าตู้หน้าร้าน ไป ทางไหนเขาก็ไปหมดแล้ว
มีรอๆน้องมันก็
โอ้ยน้ำมันยัง
สวนยางเพิ่นเด้สวนยางอีล้วนมันก็สิมีแน่ตัว
มีแม่
เออ หม่องโนน
ใส่3 กิโล
แม่บอกตั้งไม่เท่าไหร่ละพี่ไอ้
3 โลครึ่ง
อืม
โอ้ยเขาได้ของเราหรือวะปีนของกล้วย อันใหม่
มื้อนี้บ่หลายคือเมื่อวานนะครับ
โอ้ยมันบ่ได้
เมื่อวาน
มันบ่ออก
ของอีบ้านมาแล้วบ่ฮะ
ยัง อีบ้านก็ยังแม่อีแล่ก็ยัง
เห็นว่าพี่มันไปทางเคิง
แม่อีแล่มันก็ได้
อืม
อยู่
9 โล
9 โลพอดี
ผมเจ้า9 โลเลย
มันสิบ่ถึง9 โลดีเด้ <laughs> ผมเบิ่งๆอะอันนี้มันก็จะอยู่ประมาณ8 กิโล ไอ้นั่นมันบ่ถึงดีเด้ มันสิ8 กิโล
9 ขีด
9 ขีดเป็นจังซั่นน่ะ เดี๋ยวเวลาเขามาสั่งมันสิผู้ตาเฮามันสิขาดทุนเด้เออ
ในอูคนหลายพลัง
ลดลงไปในจักหน่อยเออจาก8 กิโลครึ่งไปสิ โอ้ย
คนให้คน
<laughs> อ้าว ทั้งตัดยางนำ ทั้งเอาไส้เดือนนำ โอ้ นี่เขาเรียกว่าหากินได้หลายทาง
แต่ที่สำคัญทั้งนี้ได้พอใจเดียว
นี่
ตัดยางหาบ้าน
ตัดสิ
ตัดยางนะ
ทั้งตัดยางทั้ง
ใส่หลายได้ ได้หลายพวกนั้น
เออ
หลายกิน
เอาไปสั่งเลย นั่น
เอาตัวนี้ใส่ก่อนนี่
อันนี้ปลา
เออ
ปลาย่างปลาอ่างตี คนเป็นสิบ
คนเป็นสิบแล้วคนผู้หนึ่ง
ไปใส่หลายอยู่
นี่
ทั้งบ้านห้วย
ไอ้คู่ชีวิตที่รู้สึกว่าสู้กันมาตลอด <laughs> ตลอดชีวิต <laughs> อ่ะ สุดยอดเว้ย
ไปใส่หยังกุ
ว่ามือนี่ไปจับ
จับมองหนึ่ง
เดี๋ยวมาอยู่บ้านก็ได้ใช้ชีวิตทั้งพี่เนาะ บ้านเนาะ อ่ะ คุณบ้านได้จักกิโลเนาะ เบิ่ง
โอ้ย สั่งก่อนจะค่อยมาหนัก
น่ะ มันก็ 5 กิโลครึ่งตินี่
5 กิโลครึ่ง
5 กิโลครึ่ง
โอ้ย เกือบหก โอ้ ครึ่งนั่นละ
5 กิโลครึ่งล่ะนี่ มันอยู่ระหว่างกลางพอดี
เออ โลครึ่ง
นี่ของอีสานบ้านนี่ 5 กิโลครึ่ง
โอ้ย บ่ได้คนเดียวน่ะ ตีนหวยของแม่อันสามแถวนั่น สักปี
คนกำลังแย่งกันหาไส้เดือนนะครับ ตอนนี้ไส้เดือนกำลังมีราคา อันก็มีความสุข
เพราะอันนั้นเฮาก็อยู่เย็นแล้วขอกงัวเฮาไป
โอ้ แม่โตน่ะได้นี่ โอ้ เก่งแท้ว่ะ
อันนี้ในของงัวของหยังก็คือสิออกเนาะ
โอ้ย
เอากลับไปสู่เวียนอยู่ดี
ได้ตั้ง 10 โลตัวนี้แม่
ผู้ตาไปบ่พูดละว่าไป
นี่ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ รายได้เสริม
เออ 10 โล
ไปค่ายา
เกือบ 300 เฮาบ่ได้
5 โลครึ่ง
ถือว่าเป็นการหารายได้หาอาหารเสริม
5 โลครึ่ง
ครับ
มื้อนี้พ่อจอยจับผู้เดียว ข่อยขี้คร้าน ไปย่างไปย่างมา ย่างไปย่างมา
145
มันก็เป็นตาม่วนนะครับเนี่ย
นี่เลย
อ้าว
โอ้ย เอาปลาทูเลยแต่ว่า
โอ้ย ตัดเติมไปจักบาท เอ้ย ผู้หันผู้เบิ่งอยู่ โอ้
<laughs> เอา มันก็คุ้มได้คุ้มค่าอาหารเด้ โอ้ แม่ผู้ซอย เอาสั่งเลย
เอาใส่หมูบ่ สั่งหรือใส่หยัง
ร้านนั้นสั่ง โอ้ เพิ่นมีแพขะแยงอยู่พุ่น โอ้ แม่แล่ เออ มันสิบ่ถึง 4 โลครึ่งดอกแบบนี้ มันสิว่า คิดเป็น 4 กิโลกับ มันสิบ่อันนี้บ่ ประมาณ 4 กิโล 1 ขีดเนาะ ตามที่เบิ่งนี่มันสิเป็น 5 ขีดเนี่ย
2 ขีด
เออ
ตาดีมันหมดบ่ สองหมด
4 กิโล 4 กิโล 2 ขีด ให้เพิ่นไป ขีดให้เพิ่นไป โอ้ ตัวนี้เกี่ยวว่าเป๊ะพอดีเลยล่ะ 5 กิโลไป
เออ
5 กิโล ของตลาดนี่ 5 กิโลพอดี กะว่าเป๊ะแหละ แต่ว่ามันสิเกินมาแน่นอน บ่เป็นหยังดอก ถือว่า
5 กิโลขีดหนึ่ง
โอ้ 5 กิโลขีดหนึ่งบ่ อ้าว 5 กิโลขีดหนึ่ง
5 กิโลกับขีดหนึ่ง กิโลตรงบ่
อ้าว สั่งเลย
2 โล
ตัวนี้ 2 โล อ่ะ
สวิตช์ สวิตช์ 2 โลเลย
อ่ะ ถือว่าหารายได้เสริมนะครับ เป็นค่าอาหารยามมื้อเช้า มันก็ม่วนได้แหละนี่ครับนี่ คนไปหาไส้เดือนยามมื้อค่ำมื้อคืนกลับมา เบิ่ง แล้วจะไปเอาอยู่ไสล่ะแหละ
ฮะ
เอาอยู่รอๆ เฮือนโตนะ โอ้
ของเสียหลาม
โอ้ หม่องเฒ่าแก่หลามนู่นบ่ เออ บางช่วงบางตอนนะครับ คนไปหาไส้เดือนบางมื้อก็ โอ้ย ออกหลายๆ นี่ได้ 50 60 โลก็มีต่อคนนะ
มันบ่มีแล้วมึง
นี่ช่วงนี้กำลังเริ่มต้นนะครับ อากาศหนาวสิคนกำลังได้ค่าอาหารยามมื้อเช้านะครับ โดยการนี่ หาไส้เดือนมาขาย